โอเคเราจะเข้ามาสู่หนังสือเล่มใหม่ ฟิเลโมนนะครับฟิเลโมนนะ โอเคเรามาดูฟิเลโมนกันต่อนะครับฟิเลโมนเป็นหนังสือที่ เป็นจดหมายที่อาจารย์เปาโลเขียนถึงผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่าฟิเลโมน ฟิเลโมนเป็นชาวเมืองโคโลสี ฟิเลโมนเป็นคนที่มาเชื่อพระเจ้า ตอนที่ อาจารย์เปาโลไปประกาศข่าวประเสริฐที่เมืองเอเฟซัสไปเจอกันที่นั่นแล้วก็เชื่อพระเจ้าที่นั่นแล้วก็เป็นด้วยความที่ว่าเป็นคน มีบ้านเกิดอยู่เมืองโคโลสีแล้วก็กลับไปที่เมืองโคโลสีแล้วก็พี่น้องจำได้ไหมครับ พระธรรมโคโลสีมีผู้ชายคนหนึ่งที่ก่อตั้งชุมชนผู้ที่เชื่อในพระเยซูก็คือเอปาฟรัส เอปาฟรัสก็จับมือกับฟิเลโมนในการสร้างคริสตจักรในเมืองโคโลสีอย่างเข้มแข็ง นะครับเมืองโคโลสีก็เป็น เมืองที่อยู่ใกล้เมืองลาวดิเซียนะครับแล้วก็ เป็นเมืองที่มี วัฒนธรรมยาวนานมากนะครับเมืองโคโลสีเนาะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในพระธรรมฟิเลโมนก็คือว่ามีผู้ชายคนหนึ่งชื่อ คนหนึ่งที่เป็นทาสนะครับ นะเรามาดูด้วยกันนะฮะ เรื่องเป็นเรื่องของฟิเลโมนผู้ซึ่งเป็นเจ้านาย แล้วก็ โอเนซิมัสผู้ซึ่งเป็นทาสนะครับมีปัญหาขัดแย้งกันแล้วก็โอเนซิมัสก็หนีไปอย่างอาจารย์เปาโลหนีไปหาอาจารย์เปาโลแล้วก็ได้รับเชื่อพระเยซู พร้อมกับในตอนที่ไปหาอาจารย์เปาโลได้รับเชื่อกับอาจารย์เปาโลวางใจในพระเยซูได้ดูแลอาจารย์เปาโลในคุกด้วยนะครับแต่ว่าฟิเลโมนเนี่ย นะ ก็ยังขุ่นเคืองไม่แน่ใจว่าเกิดประเด็นอะไรกันขึ้นนะครับระหว่างบ่าวกับนายสองคนนี้ นะจริงๆแล้วฟิเลโมนเนี่ยมีแค่บทเดียวก็จริงแต่ว่าเนื้อหาก็ ซับซ้อนเนื้อหาก็เป็นสิ่งที่ เป็นงานเขียนเป็นจดหมายของอาจารย์เปาโลที่เขียนไว้อย่างลึกซึ้งมากถึงเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวในพระเยซูคริสต์ความเสมอภาคกันในพระคุณของพระเจ้าเพราะว่า อะไรเรามาดูด้วยกันนะครับในพระธรรม1ฟิเลโมนบทที่1นะครับ โอเคนะ จาก เปาโลนะครับผู้ถูกคุมขังเพื่อพระเยซูคริสต์พูดง่ายๆตอนนี้เรารู้แล้วล่ะว่าเปาโลอยู่ในไหนครับอยู่ในคุก เปาโลถูกขังคุกอยู่แล้วเขียนจดหมายเล่มนี้มาอย่างฟิเลโมนชาวเมืองโคโลสี นะครับและถึงทิโมธีน้องของเราด้วยถึงฟิเลโมนเพื่อนรักและผู้ร่วมงานของเรา และอาเฟียนะครับอาเฟียน้องสาวทั้งอากริปัส และผู้เป็นเพื่อนทหารร่วมกับเราและคริสตจักรที่อยู่ในบ้านของท่าน พูดง่ายๆคริสตจักรที่อยู่ในบ้านของใครฮะ บ้านของฟิเลโมนนั่นเองโอ้โหพูดง่ายๆฟิเลโมนเป็นคนที่มีคริสตจักรอยู่ในบ้านอ่ะใหญ่โตมากนะครับแล้วก็มีน้องสาวมีทั้ง เพื่อนที่ชื่ออคริปัสกับเพื่อนของอาจารย์เปาโลด้วยนะครับ ผู้เป็นเพื่อนทหารร่วมกับเรานะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจารย์เปาโลอาจจะเคยเกณฑ์ทหารหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือว่าเป็นทหารของพระเยซูก็แล้วแต่นะครับไม่รู้บริบทมันคืออะไรกันแน่แต่ว่าที่แน่ๆคืออากิปัสเนี่ยเป็นเพื่อน ของอาจารย์เปาโลนะครับไม่รู้เป็นเพื่อนกันตอนไหนนะครับโอเคข้อที่3บอกว่าขอพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย นะครับ เริ่มต้นด้วยสันติสุขก่อนนะงดงามมาก ข้อที่4บอกว่าข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าของข้าพเจ้าเสมอเมื่อระลึกถึงท่าน ในการอธิษฐานของข้าพเจ้าท่านตรงนี้นะครับใครก็แล้วแต่นะที่อ่านหนังสือฟิเลโมนเนี่ยได้รู้เลยครับรู้ไว้เลยว่าท่านก็คือฟิเลโมนอาจารย์เปาโลคุยกับฟิเลโมนคนเดียว นะครับ โอเคอาจารย์เปาโลบอกระลึกถึงฟิเลโมนเสมอผู้ซึ่งเป็นเพื่อน ในพระเยซูคริสต์เป็นพี่น้องในพระเยซูคริสต์นะครับอธิษฐานทีไรนึกถึงฟิเลโมนด้วย เพราะว่าข้าพเจ้าได้ยินเรื่องความรักและความเชื่อของท่านที่มีต่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าและต่อธรรมิกชนทุกคนพูดง่ายๆนะครับอาจารย์เปาโลอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้จะเคลียร์ความสัมพันธ์ระหว่างโอเนซิมัส กับฟิเลโมนยังไง นะเพราะฉะนั้นก็ต้องอธิษฐานและขอสติปัญญาที่จะเขียนหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นหนังสือที่เขียนออกมายากเล่มหนึ่ง นะครับเพราะว่า อาจารย์เปาโลกำลังจะให้คนสองคนระหว่างเจ้านายก็คือฟิเลโมนและก็ทาสบ่าวที่หนีมาหาอาจารย์เปาโลเนี่ยก็คือโอเนซิมัสจะให้สองคนนี้คืนดีกันเพราะฉะนั้นจดหมายนี้จะเป็นจดหมายแห่งการคืนดีจดหมายที่ทำให้ ฟิเลโมนเปิดตาใจของเขาเปิดใจของเขาต่อข่าวประเสริฐที่ล้ำลึกต่อการเสียสละของพระเยซูต่อความเสมอภาค ในการที่เราเองถูกเรียกมาเพื่อเป็นคนของพระเจ้าซึ่งเราทุกคนมีพี่น้องในครอบครัวแห่งพระเยซูคริสต์ซึ่งทุกคน เท่ากันในสายพระเนตรพระเจ้า เห็นภาพไหมครับนะฮะ ข้อที่6บอกว่าข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้การที่ท่านมีส่วนร่วมในความเชื่อนั้นจะเกิดผลมาก พูดง่ายๆอาจารย์เปาโลกำลังแบบว่าบอกนะนี่รู้แล้วว่าฟิเลโมนเนี่ยรักพระเจ้ารักพระเยซูมีความเชื่อมาก และก็ มีความ ใจกว้างต่อธรรมิกชนทุกคนนะครับ ชมเชยก่อนให้ทุกคนให้ฟิเลโมนรู้สึกว่าได้รับการต้อนรับได้รับการหนุนน้ำใจอย่างดี ข้อที่6บอกว่าอธิษฐานขอให้ท่านมีส่วนร่วมในความเชื่อ จะเกิดผลมากในความรู้ซึ้งถึงสิ่งดีทุกอย่างที่เรามีในพระเยซูคริสต์ นะครับส่วนร่วมตรงนี้ คำว่าส่วนร่วมนี้สำคัญมาก เป็นการพูดให้ฟิเลโมนรู้ว่าเราทุกคนอยู่ในพระกายของพระเยซูเพราะฉะนั้นเรามีพี่น้องหลายคน และเรามีส่วนร่วมกันในพระกายของพระเยซูในความเชื่อของพระเยซู ในการไว้วางใจพระเยซูคริสต์นะครับ แล้วก็เกิดผล นะความเชื่อจะเกิดผลได้มาก ในความรู้นะซึ้งไม่ใช่รู้ธรรมดารู้ซึ้งหมายถึงว่าเข้าใจ เป็นหนึ่งเดียวกันกับข่าวประเสริฐของพระเยซูรู้ซึ้งเข้าใจไหมนะเพราะฉะนั้นคำว่าส่วนร่วมตรงนี้มาจากคำว่าคอยโนเนีย คอยโนเนียก็คือการมีส่วนร่วมการรวมกันเป็นหนึ่ง การมารวมกันในพระเยซูคริสต์คอยโนเนีย นะครับอาจารย์เปาโลพูดให้เห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียว พูดง่ายกำลังจะกระทบให้เห็นถึงว่า แม้แต่โอเนซิมัสที่มีปัญหากับท่านน่ะ เขาก็มีส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับท่านเหมือนกันนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็พูดมาว่าพูดประมาณนี้นะว่าน้องเอ๋ย ความรักของท่าน ทำให้ข้าพเจ้ามีความยินดีและได้รับการชูใจอย่างมาก เพราะว่าจิตใจของพวกธรรมิกชนแช่มชื่นขึ้นเนื่องจากท่าน นะครับพูดง่ายๆอาจารย์เปาโลบอกว่า คนในเมืองโคโลสีเนี่ย ล้วนแล้วแต่ได้รับน้ำใจ ได้รับ การชูใจได้รับกำลังใจได้รับการเสริมกำลังจาก ฟิเลโมนทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเรื่องราวทุกอย่าง ก็ถูกรายงานมาอย่างชีวิตของอาจารย์เปาโล นะครับ ก็หมายถึงว่ามีความรักกับทุกคนใช่ไหมก็ควรจะมีความรักกับ บ่าวนะทาสบ่าวที่หนีมาหาข้าพเจ้าด้วยประมาณนั้นแหละ <laughs> นะครับ นะอาจารย์เปาโลเนี่ยไล่เลียงเรื่องราวมาอย่างกลมกล่อมมากนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นการตำหนิต่อว่าฟิเลโมนอย่างไรเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ทำดีมากเพื่อพระกายของพระเยซูในเมืองโคโลสี นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราอ่านตรงนี้เราเลยรู้ว่าอาจารย์เปาโลเป็นคนที่มีความฉลาดล้ำลึกเป็นคนที่มีสติปัญญาจากพระเจ้าเป็นคนที่พูดสิ่งใดให้เห็นถึงความชื่นบานเห็นถึงข้อดีเสมอเหมือนที่อาจารย์เปาโลบอกว่าจงเขาเรียกไงนะ ข้อที่พูดเกี่ยวกับความรักอะครับ ความรักก็ทนได้ทุกอย่างแม้กระทั่งความผิด ของคนอื่นเชื่อในส่วนดีเนี่ยอาจารย์เปาโลขยายส่วนดีของฟิเลโมนซะใหญ่โตมโหฬารมากนะครับพี่น้องคงคิดดูนะถ้าเกิดเป็นพี่น้องล่ะ อาจารย์เปาโลเขียนหนังสือเขียนจดหมายมาพี่น้องล่ะ เขียนจดหมายมาหาตัวเราล่ะบอกว่าโอ้เนี่ยเราเนี่ยทำให้คนแช่มชื่นหัวใจมากๆคุณเนี่ยเป็นพระพรกับพระกายของพระเยซูอย่างมากเราจะรู้สึกไงฮะ แน่นอนเรารู้สึกชื่นบานมากที่เราได้อ่าน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ผมว่าฟิเลโมนได้อ่านแล้วก็หัวใจที่แข็งกระด้างต่อโอเนซิมัสเนี่ยก็ละทวยลงไปเลย นะครับเพื่อที่จะ โน้มนำเพื่อที่จะโน้มตัวเองให้ถ่อมลงเพื่อที่จะ กลับไปสู่การคืนดีกันนะครับ ข้อที่8บอกว่าเพราะเหตุนี้แม้โดยพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าก็มีใจกล้าพอที่จะสั่งให้ท่านทำในสิ่งที่ควรจะทำแต่โดยความรักพูดง่ายๆอาจารย์เปาโลบอกว่า โดยฤทธิ์เดชของพระเยซูอ่ะโดยสิทธิอำนาจที่พระเยซูมอบให้ข้าพเจ้าเนี่ยข้าพเจ้าจะสั่งท่านก็ได้ว่าท่านควรจะทำอะไร เห็นไหมจริงไหมท่านควรจะคืนดีกับเขาซะนะ อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าโดยความรักนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแห่งความรักที่ พูดโน้มน้าวให้คนคนหนึ่งกลับมาคืนดีเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลทำหน้าที่เหมือนกันครับ คนกลาง เห็นภาพไหมฮะอาจารย์เปาโลคือคนกลางระหว่าง คนที่ขัดแย้งกัน สองคน นะพูดเพื่อให้คนที่ขัดแย้งกันสองคนมาคืนดีกัน อาจารย์เปาโลทำหน้าที่เหมือนพระเยซูเลยถูกไหมครับ นะที่พระเยซูก็ทำให้ เราทุกคนกลับไปคืนดีกันกับพระบิดา ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวแห่งความรักจดหมายแห่งการคืนดีที่ทำให้เห็นถึงพระคุณของพระเจ้าจริงๆโดยความรักข้าพเจ้าจะขอร้องท่านดีกว่า เห็นไหมบอกว่าข้าพเจ้าสั่งท่านก็ได้นะแต่ว่า พูดด้วยความรักข้าพเจ้าขอร้องดีกว่านะ ข้าพเจ้าเปาโลผู้เป็นทูตของพระเยซู เพราะขณะนี้ถูกคุมขังอยู่เนื่องด้วยการประกาศพระเยซูคริสต์ นะครับถูกอยู่ในคุก ข้าพเจ้าขอร้องท่านเรื่องโอเนซิมัสเห็นไหมครับ เข้าเรื่องแล้วล่ะชมสวานชื่นเลยนะฮะสุดท้ายแล้วก็มาเตือนด้วยความรัก แล้วก็เตือนแบบเข้าประเด็นแล้วล่ะนะครับบ่าวทาสคนนี้คือโอเนซิมัสนี้ แล้วเรียกเขาว่าไงฮะอาจารย์โบเรียกเขาว่าลูกของข้าพเจ้า ใครจะกล้าทำร้ายลูกของอาจารย์เปาโลครับ เนาะถ้าเป็นฟิเลโมนฟังอย่างนี้ก็แบบเอ้าโอเนซิมัสมีปัญหากับเราดันไปเป็นลูกของอาจารย์เปาโลซะแล้วทำไงดีล่ะ ไม่อยากมีปัญหาอาจารย์เปาโล ก็ยอมความก็ได้ให้โอกาสแล้วกัน ลูกของข้าพเจ้าผู้ซึ่งได้มาเป็นบุตรระหว่างที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังอยู่พูดง่ายๆ โอเนซิมัสหนีไปหาอาจารย์เปาโล ไปเจออาจารย์เปาโลตอนที่อาจารย์เปาโลอยู่ในคุกแล้วก็เล่าปรับทุกข์ทุกอย่างทุกเรื่องให้ฟังนะไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ย รู้แล้วล่ะว่าโอเนซิมัสเป็นคนมาเชื่อพระเยซู ในตอนที่อาจารย์เปาโลอยู่ในคุกเชื่อผ่านอาจารย์เปาโลนะครับ โอเคได้มาเป็นบุตรระหว่างที่อยู่ในคุกนั่นเองนะครับข้อ11บอกว่าและเมื่อก่อนเขาไม่เป็นประโยชน์ต่อท่านเลยแต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นประโยชน์ต่อท่านและข้าพเจ้าด้วย โอ้โหอาจารย์เปาโลนี้สุดจะปกป้องเลยเนาะปกป้องมากๆนะครับ เมื่อก่อนเขาไม่เป็นประโยชน์ต่อท่านแสดงว่าอะไรครับที่ผ่านมาโอเนซิมัสอาจจะไม่เป็นทาสบ่าวที่ดีสำหรับฟิเลโมนสักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้ แต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นประโยชน์ต่อท่านแล้วเพราะว่าอะไรครับอาจารย์เปาโลมองไปข้างหน้าแล้วนะมองไปอนาคตข้างหน้าแล้วครับบริบทของเรื่องนี้นะอาจารย์เปาโลมองไปข้างหน้าแล้วว่าอาจารย์เปาโลจะส่งโอเนซิมัสกลับไปหาฟิเลโมน ด้วยดี เพราะว่าอะไรครับนี่อาจารย์เปาโลพูดว่าเดี๋ยวนี้เขา เป็นประโยชน์ทั้งต่อท่านและต่อข้าพเจ้าด้วยเป็นประโยชน์อย่างไรล่ะอ๋อเดี๋ยวก็แบบว่า จะให้คืนดีกันไงนะคืนดีกันเพื่อเห็นแก่พระเยซูได้ไหม นะครับประมาณนั้นนะข้อ12ว่าข้าพเจ้าจะส่งเขาผู้ซึ่งเป็นดังดวงใจของข้าพเจ้ามาอย่างท่าน โอ้โห ฟิเลโมนนี้ รู้สึกผิดขึ้นมาเลยนะฮะว่าไปทะเลาะอะไรกันกับโอเนซิมัสเนี่ย นะครับเพราะว่าเขากลายเป็นลูกรักของอาจารย์เปาโลไปแล้วเป็นดั่งดวงใจ <laughs> นะของอาจารย์เปาโลไปแล้วนะครับแสดงว่าโอเนซิมัส ไม่ใช่แค่รับเชื่อพระเยซูกับอาจารย์เปาโลตอนที่ท่านอยู่ในคุกเท่านั้นแต่ผมเชื่อว่า โอเนซิมัสรับใช้อาจารย์เปาโลอยู่ในคุกด้วย ทำอย่างดีเลิศที่สุด ไปหาอาหารมาให้กินทำความสะอาดห้องคุกทำทุกอย่างให้ผมเชื่อว่าแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลก็เห็นความตั้งใจแล้วว่าโอเนซิมัส มาหาอาจารย์เปาโลเพื่อจะขอว่า จริงๆเราอยากจะคืนดีอยากจะทำสิ่งผิดให้กลายเป็นสิ่งให้ถูกต้อง ประมาณนั้นนะครับ ข้าพเจ้าส่งเขาผู้ซึ่งเป็นดวงใจของข้าพเจ้ามาอย่างท่าน พูดง่ายๆส่งกลับไปแล้ว จดหมายก็ตามไปด้วยนะครับ ข้าพเจ้าอยากจะหน่วงเหนี่ยวตัวเขาไว้เพื่อปฏิบัติข้าพเจ้าแทนท่านในระหว่างที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังเพราะข่าวประเสริฐแต่เปาโลบอกว่าเสียดายจังเลยนะอยากให้โอเนซิมัสอยู่ใกล้ๆเพราะว่าจะได้ ช่วยเหลือเพราะว่าท่านเนี่ยติดโซ่ตรวนอยู่ด้วยไปไหนไม่ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้น อาจารย์เปาโลบอกว่า อยากจะเก็บโอเนซิมัสไว้อยู่ใกล้ๆตัวแต่ว่าทำไม่ได้ก็คือตั้งใจที่จะให้เขากลับไปคืนดีกับฟิเลโมนซะ แต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่ต้องการสิ่งใดนะลงไปนะไม่ได้ทำสิ่งใดลงไปนอกจากตามที่ท่านจะเห็นชอบด้วยเพื่อว่าความดีของท่านจะไม่เป็น ไปด้วยความฝืนใจแต่เป็นไปตาม ความเต็มใจ นะครับโอเคนะพูดง่ายๆนะผมมาคุยเรื่องบริบทของการเป็นทาส การเป็นทาสในสมัยอาณาจักรโรมันเป็นการทาสเป็น ทาสเนี่ยถูกซื้อขายกันได้เพราะฉะนั้นในมุมมองตรงนี้ก็คือว่าฟิเลโมนเนี่ย ได้ซื้อโอเนซิมัสมาด้วยทางใดทางหนึ่ง นะครับไม่ว่าจะซื้อมาหรือว่าเกิดมาในเรือนเลยนะเป็นทาสเรือนเบี้ยอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งพ่อแม่เขาอาจจะเป็นทาสก็ได้ ใครจะไปรู้นะฮะนะคือสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีที่กฎหมายโรมันเนี่ยกฎหมายโรมันมีกฎหมายบังคับใช้กับคนที่เป็นทาส ถ้าทาสคนใดทำผิดต่อเจ้านายไม่ว่าจะเป็นการลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าการทะเลาะวิวาทหรืออะไรก็แล้วแต่หรือทำสิ่งใดที่ผิดในเรือนของเจ้านายกฎหมายของอาณาจักรโรมันอนุญาตให้เจ้านายลงโทษได้ตามสมควรเลย ไม่ต้องผ่านศาลไม่ต้องขึ้นศาลเพราะว่าถือว่าทาสนั้นเป็นทรัพย์สินของเจ้านายของตัวเองเป็นทรัพย์สินของเจ้าของเข้าใจไหมมีคนที่เป็น หัวหน้าคนที่เป็นหัวหน้าทาสเป็นเจ้านาย ก็ถือว่าเป็นมีบ่าวมีทาสเป็นเจ้าของเป็นทรัพย์สินของตนได้ นะครับแต่ในกรณีนี้อาจารย์เปาโลบอกว่าอย่าให้มอง ว่าคนคนนี้เป็นทาส เพราะว่าให้มองว่าเป็นพี่น้องเถิดเพราะว่าเราทุกคนก็อยู่ ในพระกายของพระเยซูคริสต์ เพื่อเห็นแก่อาจารย์เปาโลด้วยนะครับอาจารย์เปาโลก็พูดประมาณนั้นเลยว่าอย่าทำร้ายอะไรชีวิตเขาอย่าถือโทษอะไรเขาให้นับโทษนั้นกับตัวข้าพเจ้าก็แล้วกัน นะครับอะไรประมาณนี้เลยนะโอ้เห็นถึงความรักของอาจารย์เปาโลที่สะท้อนภาพแห่งความรักของพระเยซูที่เราทุกคนสมควรจะพินาศแต่พระเยซูบอกพระบิดาว่า ลูกจะไถ่เขาเอง ขอพระองค์แบบ อย่าทำร้ายชีวิตเขาเพราะว่าเขาทำบาปต่อพระองค์นะขอให้ลูกเนี่ยไถ่บาปมนุษยชาติทั้งหมดก่อนแล้วลูกจะนำมนุษยชาติกลับมาหาพระองค์ทั้งหมด เหมือนไหมครับ อาจารย์เปาโลทำหน้าที่คนกลางเหมือนที่พระเยซูได้ทำหน้าที่คนกลางแต่ผู้เดียวระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า นะครับมาดูกันต่อนะข้อที่14บอกว่าแต่ว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการที่จะทำสิ่งใดนอกเหนือจากที่ท่านเห็นชอบเพราะว่าความดีของท่านนั้นจะไม่เป็นไปด้วยความฝืนใจแต่จะเป็นไปด้วยความเต็มใจพูดง่ายไม่กักขังหน่วงเหนี่ยวโอเนซิมัสไว้เพราะว่าโอเนซิมัสเป็นทาสที่ถูกต้องตามกฎหมายของฟิเลโมนนะครับข้อ15บอกว่าอาจจะเป็นเพราะ นี่อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่ทำให้ข้าพเจ้า ที่ทำให้เขาจากท่านไปชั่วระยะหนึ่งเพื่อท่านจะได้เขากลับมาตลอดไป พูดง่ายอาจารย์เปาโลเนี่ยมองว่า อาจารย์เปาโลอยากจะให้ฟิเลโมน รับโอเนซิมัสผู้ซึ่งเป็นทาสเนี่ยรับเขามากลับมาที่บ้าน ตลอดไปมาอยู่เป็นเหมือนพี่น้องกันเป็นเจ้านายกับบ่าวนะกลับมานะครับ ข้อที่16บอกว่าเขาไม่ได้เป็นทาสอีกต่อไปแต่ดียิ่งกว่าทาสคือเป็นพี่น้องที่รักโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับข้าพเจ้าโอ้โห อาจารย์เปาโลก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่ใช่ทาสอีกต่อไปนะสำหรับในมุมมองของข้าพเจ้าโอเนซิมัสเป็นเหมือนกับพี่น้องแล้ว เห็นภาพไหมครับ นะสำหรับท่านเนี่ย และสำหรับท่านเขาเป็นมากยิ่งกว่านั้นอีกทั้งในฐานะที่เขา ในฐานะที่เขาเป็นอยู่ในสังคมและในฐานะที่เป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วย นะครับ พูดง่ายๆนะในพระเยซูทุกคนเสมอภาคเท่าเทียมกัน นะแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็น ลูกน้องจะขึ้นไปขี่คอเจ้านายได้ก็ไม่ใช่นะครับเพราะพระเจ้าของพระเจ้าบอกว่าก็จงเชื่อฟังเจ้านายทุกอย่างเปรียบเสมือนท่านเนี่ยเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าถูกไหมครับ ข้อ17นะเพราะฉะนั้น หากท่านถือว่าข้าพเจ้าเป็นเพื่อนร่วมงานก็จงรับเขาไว้เหมือนที่รับข้าพเจ้าเถิดหมายถึงว่ามีปัญหาอะไรก็ขอให้ รับนะ ฟิเลโมนเนี่ยรัก อาจารย์เปาโลอย่างไรก็ขอให้รักโอเนซิมัสแบบนั้นด้วยได้ไหมจ๊ะ นะครับอะไรประมาณนี้นะฮะข้อ18บอกว่าถ้าเขาทำผิดต่อท่านหรือเป็นหนี้อะไรไว้ก็จงคิดเอาจากข้าพเจ้า โอ้โหอาจารย์เปาโลบอกว่า ถ้าเขาติดหนี้อะไรก็มาคิดจากข้าพเจ้าเถิดข้าพเจ้าจะจ่ายให้เอง นะครับ ข้อ19บอกว่า ข้าพเจ้าเปาโลเขียนด้วยมือของข้าพเจ้าเองว่าข้าพเจ้าจะ ชดใช้ให้ข้าพเจ้าจะไม่พูดเรื่องที่ท่านเป็นหนี้ข้าพเจ้าแม้กระทั่งตัวของท่านเองนะครับเห็นไหมฮะพูดง่ายๆครับอาจารย์เปาโลพูดประโยคนี้ทำให้เรารู้ว่า อาจารย์เปาโลบอกว่า อาจารย์เปาโลจะชดใช้ให้ นะครับไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องของการที่ ฟิเลโมนเป็นหนี้ชีวิตของอาจารย์เปาโล นะแม้กระทั่งตัวของฟิเลโมนเองก็เป็นหนี้ชีวิตเนื่องจากฟิเลโมนผมเชื่อว่าฟิเลโมนบังเกิดใหม่ด้วยข่าวประเสริฐผ่านชีวิตอาจารย์เปาโล นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลถือว่าฟิเลโมนนั้นติดหนี้อาจารย์เปาโลเนื่องด้วยข่าวประเสริฐนั้นที่อาจารย์เปาโลประกาศอย่างสัตย์ซื่อและข่าวประเสริฐก็มาอย่างชีวิตของฟิเลโมนและฟิเลโมนก็ได้รับความรอด นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลว่าข้าพเจ้าจะชดใช้ให้เองนะ ไม่ต้องพูดถึงที่ท่านเนี่ยเป็นหนี้ข้าพเจ้าอยู่เป็นหนี้อะไรครับหนี้ของข่าวประเสริฐเอง นะครับข้อ20บอกว่านี่แน่น้องเอ๋ยขอให้ข้าพเจ้าได้ประโยชน์จากท่านในองค์พระเจ้าเถิด ให้ใจของข้าพเจ้าแช่มชื่นในพระคริสต์พูดง่ายๆขอเถอะนะขอเรื่องนี้ ให้ฟิเลโมนยอมซะยอมความแล้วก็ รับพี่น้องรับโอเนซิมัสกลับมานะครับคืนดีกันเพื่อเห็นแก่อาจารย์เปาโลก็ได้นะครับข้อ21บอกว่าข้าพเจ้ามั่นใจว่าท่านจะเชื่อฟัง จึงได้เขียนจดหมายถึงท่าน เพราะรู้ว่าท่านจะทำยิ่งกว่าที่ข้าพเจ้าขอโอ้โห อาจารย์เปาโลนี่เป็นคนที่ช่างสัมบัติสำนวนจริงๆ พูดซะโอเนซิมัสนี่เขินจนทำอะไรไม่ถูกเลยพูดซะโอเนซิมัสไม่ใช่พูดซะฟิเลโมนเนี่ย จะต้องคืนดีให้อย่างแน่นอนพูดง่ายดูครับ ดูบทความที่เขียนมา ทั้งชมเชยทั้งยกชูทั้ง อ้อนทั้งขอร้องทั้งปกป้องโอเนซิมัสทั้งบอกว่าทั้งทวงบุญคุณด้วยนะบอกว่าเนี่ยข้าพเจ้าจะไม่คิดจากท่านนะฟิเลโมนท่านเป็นหนี้ชีวิตข้าพเจ้าเหมือนกันแต่ว่าเพื่อเห็นแก่ข้าพเจ้านะรับเด็กคนนี้รับน้องคนนี้กลับไปรับ ทาสบ่าวคนนี้กลับไป นะครับข้าพเจ้านะนอกจากนั้นข้าพเจ้าก็จะจัดเตรียมที่พัก นอกจากนั้นขอท่านหมายถึงขอฟิเลโมนนะ ให้จัดเตรียมที่พักไว้ให้กับข้าพเจ้าด้วยเพราะว่าข้าพเจ้าหวังว่า จะกลับไปหาท่านทั้งหลายอีกตามคำอธิษฐานของพวกท่าน นะครับตอนนี้ยังติดคุกอยู่แต่ ขอให้เตรียมที่พักเอาไว้นะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะกลับไปหาท่านอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะข้าพเจ้าจะจับกลับไปได้หรือเปล่าแต่ให้เตรียมที่พักเตรียมที่พักพร้อมไว้อยู่เสมอเพื่อที่จะ ต้อนรับอาจารย์เปาโลนะครับ ผมไม่รู้ว่า อาจารย์เปาโลเนี่ยพูด ในทำนองไหนนะครับพูดตั้งใจจริงหรือว่าพูดเพื่อให้รู้สึกว่ารอคอยอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลจะมาหาจริงๆนะหรือว่าพูดเอาใจ นะครับแต่ไม่ว่าจะด้วยเจตนาอะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าฟิเลโมน ต้องยอมและเห็นถึงความจริงในเรื่องความเสมอภาคกันในพระเจ้า นะครับชัดเจนมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับข้อ23บอกว่าเอปาฟรัส ผู้ที่ถูกขังร่วมกับข้าพเจ้าเพื่อพระเยซูคริสต์ฝากคำทักทายมาอย่างท่านด้วย มาระโกอลิสทาราคัส เดมัสลูกา ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของข้าพเจ้าก็ฝากคำทักทายมาอย่างท่านด้วย ขอพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์นะพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะดำรงอยู่กับจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายเถิด โอ้สุดยอดมากเลยนะครับผมเห็นสิ่งหนึ่งในเล่มนี้ว่า อาจารย์เปาโลเนี่ยได้ทำหน้าที่ของคนกลางแห่งการคืนดีทำให้เห็นภาพของพระเยซูได้อย่างชัดเจนมาก นะครับคำอ้อน คำขอร้องคำชมเชยคำทวงบุญคุณหรือแม้แต่ ให้ ฟิเลโมนเนี่ย ถูกกระตุ้นด้วยคำพูด ที่ทำให้เห็นถึงความจริงความรักของพระเยซู ที่ทำให้เห็นถึง การเสียสละของอาจารย์เปาโลที่ ให้ข่าวประเสริฐให้กำเนิดชีวิตของฟิเลโมนด้วยข่าวประเสริฐเพราะฉะนั้นฟิเลโมนก็จงยอม ที่จะยกโทษให้อภัยซึ่งกันและกันกับสิ่งที่ โอเนซิมัสได้ทำลงไปนะครับโอเคนะผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สอนใจของเราอย่างยิ่งนะครับ เรามาอธิษฐานด้วยกันนะฮะ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระธรรมทิตัสและฟิเลโมนวันนี้ที่เราได้เจาะลึกร่วมกันเราได้เห็นถึงความรักของพระเจ้า เราได้เห็นถึงความซื่อสัตย์ของผู้รับใช้ของพระเจ้าอย่างทั้งทิตัส ทั้งอาจารย์เปาโลทั้งฟิเลโมนและได้เห็นถึง คนทั้งหลายที่ มีส่วนร่วมในงานของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นโอเนซิมัสที่รับใช้อาจารย์เปาโลพระเจ้าขอพระเจ้าย้ำเตือนชีวิตของเราว่าถึงแม้เราเองไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์เราเองไม่ได้เป็นคนคนนั้นที่พระคัมภีร์พูดถึงแต่เราเองสามารถเปลี่ยน และรับชีวิตใหม่จากพระองค์เปลี่ยนเหมือนที่อาจารย์เปาโลต้องการจะสื่อออกมาให้เห็นถึงแก่นแท้แห่งข่าวประเสริฐได้ขอพระเจ้าเจิมเราช่วยเรา เปลี่ยนชีวิตของเราให้ไปสู่สง่าราศีของพระองค์สิ่งใดที่ยังเป็นความอ่อนแอและจุดบอดของเราขอพระเจ้าช่วยเราด้วยที่เราเองจะเติบโตขึ้นในหนทางแห่งข่าวประเสริฐเติบโตขึ้นในความรักความรอดกับพระองค์อย่างเข้มแข็ง ขอบคุณพระองค์ขออวยพรพี่น้องทุกคนที่สันติสุขความรักและการเจิมของพระเจ้าจะอยู่ในชีวิตของทุกๆคนอยู่ในครอบครัวของทุกๆคนพระเจ้าขออวยพรพี่น้องที่จะมีวันหยุด อีกหลายวันนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปขออวยพรที่ช่วงเวลาต่างๆจะใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวใช้ชีวิตกับครอบครัวใช้เวลากับครอบครัวในสันติสุขของพระเจ้าไปไหนมาไหนได้รับการปกป้องจากพระเจ้าเสมอขอบคุณพระเจ้าขออวยพรเราทุกคนอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน โอ้หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ อิ่มอกอิ่มใจในความรักของพระเจ้าจริงๆ นะครับโอเคนะผมขอประชาสัมพันธ์หนังสือเล่มนี้นะครับ พวกเขาหายไปไหนนะพี่น้องหลายๆคนก็ได้รับหนังสือแล้วนะถ้าพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้รับหนังสือเนี่ยก็สามารถขอเข้ามาได้เป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการถูกรับขึ้นไปของผู้เชื่อนะครับการ rapture นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราจะพูดถึงว่าจะทำยังไงบ้างในช่วง7ปีกาลยุคถ้าเกิดเราถูกทิ้งอยู่ในโลกนี้เป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าและเหมาะสำหรับคนที่เชื่อพระเจ้าและกำลังดำเนินชีวิตอยู่และก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงในชีวิตผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นเสียง หนึ่งที่ปลุกให้ชีวิตของพี่น้องตื่นขึ้นในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้นะครับพี่น้องท่านใดที่สามารถ ขอหนังสือเข้าไปในเว็บ เข้าไปในเพจของคริสตจักรสตูลขอหนังสือได้นะครับทีมงานผม จะส่งลิงก์ไปให้ได้ด้วยนะครับ ผมเชื่อพี่น้องจะได้รับพระพรอย่างแน่นอนนะโอเคนะครับ ฮาเลลูยาขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะขอกล่าวว่าชาโลมนะครับขอให้พี่น้องมีความสุขในวันหยุด 2-3 วันข้างหน้านี้4วันนะรวมเสาร์อาทิตย์ด้วยขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่วันอาทิตย์นี้คำเทศนาเรื่องขันธ์ทั้ง7ของพระเจ้านะครับโอ้สุดยอดมากนะเนื้อหาจะเป็นเนื้อหาที่แน่นจริงๆนะครับ โอเคนะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับขอกล่าวว่าชาโลมขอสันติสุขของพระเยซู อยู่กับพี่น้องทุกคนจนกว่าเราจะเจอกันใหม่ ในวันอาทิตย์และก็ในวันอังคารและพุธหน้าในการเจาะลึกพระวจนะของพระเจ้าตามเดิมนะครับอย่าลืมในพระธรรมฮิบรูนะครับรับรองว่าดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอน นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีครับ